بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาวนะครับ Whitening Stories ของเรานะครับนำเสนอพี่น้องในเรื่องของโลกของยินและก็เรื่องของโลกของชัยฏอนนะครับเราได้เรียนพี่น้องไปพอคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยินและก็ชัยฏอนในประเภทต่างๆนะครับพี่น้องคงจำได้เราคุยกับพี่น้องในเรื่องของช่วงแรกที่ว่ายินเนี่ยนะฮะมาอยู่ในโลกมนุษย์เราเนี่ยนะฮะพี่น้องคงจะทราบว่ายินเนี่ยนะครับมาอยู่ก่อนมนุษย์เราเป็นเวลาหลายปีด้วยกันนะครับอาจจะบางสายรายงานก็บอกว่า สองพัน ปีนะครับแต่ว่าจะกี่พันปีก็แล้วแต่นะครับไม่มีหะดีษที่ระบุไว้อย่างซอฮีฮ์นะครับว่ากี่ปีกันแน่แต่ว่าที่แน่ๆคือยินแล้วก็ชัยฏอนมาอยู่ก่อนเรานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับยินกับชัยฏอนก็ ทำความเสียหายในหน้าแผ่นดินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเปลี่ยนคอลิฟะห์ผู้ปกครองเนี่ยนะฮะก็เป็น มนุษย์แทนก็คือลูกหลานของ ท่านท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั่นเองนะครับเราได้พูดคุยกับพี่น้องในประเภทต่างๆของยินนะครับว่ายินนะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทด้วยกันนะครับหลักๆแล้วประเภทที่ว่าเป็นเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นประเภทหนึ่งนะครับประเภทที่ว่ามีปีกบินเหมือนกับนกนะครับอยู่ในฮาวาอยู่ในอากาศเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่ในประเภทแรกเหมือนกันนะครับประเภทที่สองก็เป็นพวกไฮยัตนะครับพวกงูหรือว่าพวกสุนัขนะครับหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานพวกสัตว์ในดินพวกแมลงต่างๆนะฮะตะขาบเอยแมงป่องเอยอันนี้ก็มีประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ประเภทสุดท้ายก็คือเป็นประเภทที่ท่านนบีบอกว่าอยู่ๆกับที่บ้างนะครับแล้วก็เดินทางบ้างนะครับอันนี้ก็จะมีประเภทหนึ่งนะครับในทุกประเภทผมได้อธิบายพี่น้องไปโดยละเอียดแล้วนะครับใน เรื่องของที่ว่าเหมือนกับสุนัขเนี่ยนะฮะเราคุยแล้วหรือว่าที่เป็นเหมือนกับคนเนี่ยเราก็คุยกับพี่น้องแล้วนะครับในครั้งก่อนเราคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของยินหรือว่าชัยฏอนนะฮะที่มีลักษณะมีปีกมีเป็นนกเนี่ยนะฮะลักษณะเป็นนกเลยนะครับก็ในหะดีษที่ท่านอิบนุมัสอูดนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับคืนยินเนี่ยนะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไปอ่านอัลกุรอานให้กับยินชวนบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับซึ่งซอฮาบะห์ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็มีท่านอิบนุมัสอูดนะครับคนหนึ่งแหละที่บอกว่าฉันไปด้วยนะครับไปกับท่านนบีท่านนบีก็ขีดเส้นไว้นะครับแล้วบอกอย่าล้ำเส้นนี้เด็ดขาดเส้นตรงนี้นะครับเป็นเส้นแบ่งแยกนะครับว่าลออาลัมนะนบีอาจจะขีดเป็นเส้นตรงนะครับหรือว่าจะขีดเป็นเส้นวงกลมอันนี้ก็ว่าลออาลัมนะครับแต่ว่าขีดเส้นไว้ไม่ให้ท่านอิบนุมัสอูดน่ะล้ำเข้ามาในเส้นนี้เด็ดขาดนะครับล้ำมาไม่ได้ให้ท่านอิบนุมัสอูดน่ะอยู่ข้างนอก นะครับไม่ให้ล้ำเข้าไปเส้นตรงนี้นะฮะพอขีดเสร็จท่านนบีก็ไปหาบรรดายินนะครับท่านนบีได้อ่านอัลกุรอาน พออ่านอัลกุรอานยินก็มารับฟังนะฮะซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าโลกของยินก็มีการเรียนการศึกษาเรื่องของศาสนานะครับมีการศึกษาในเรื่องของโลกดุนยาที่เขาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่พ้องกันหมดในทุกๆโลกเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลกของมาลาอิกะฮ์โลกของยินโลกของชัยฏอนโลกของมนุษย์เราเนี่ยนะฮะสิ่งที่พร้อมกันหมดทุกอย่างเลยก็คือว่าการเรียนศาสนาครับเหมือนกันหมดเลย ของเรามีเรียนวิศวะนะฮะเรียนหมอเรียนอะไรอันนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ เราก็มีเรียนศาสนาของยินก็มีเรียนในส่วนของเขานะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของศาสนา เพราะฉะนั้นในเรื่องของศาสนาเนี่ยเป็นการเรียนที่มีเกียรติครับพี่น้องครับแม้ว่ามนุษย์ทั้งโลกจะมารวมกันแล้วก็บอกว่าการเรียนศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์จบมาแล้วจะทำอะไรอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยศาสนาเป็นสิ่งที่ทุกๆโลกเรียนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกของยินโลกของมนุษย์โลกของชัยฏอนอันนี้ก็ต้องเรียนกันหมดนะครับแล้วก็ต้องศึกษาเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความรู้ที่จะยังคงอยู่กับเราไปในกุโบร์ และความรู้ที่จะไปหาเราไปกับเราจนถึงวันเกียรมาโลกหน้านะครับพี่น้องครับก็คือความรู้ในเรื่องของศาสนาเท่านั้นนะครับความรู้ในเรื่องอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะตามเราไปได้แต่อย่างไรนะครับคราวนี้ครับพี่น้องครับในส่วนของ เรื่องของยินต่อแล้วกันนะฮะยินนะฮะในท่านนบีไปไปอ่านให้นะครับท่านอิบนุมัสซูดก็บอกว่าฉันเนี่ยเห็นเหมือนกับนกนะฮะนกลักษณะเหมือนกับนกนะครับจะเป็นนกนกอินทรีหรือว่าจะเป็นนกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็มาแล้วก็มาหาท่านนบีโดยที่ว่าท่านท่านก็เล่าให้ฟังว่าเห็นว่า กระพือปีกมานะครับแล้วก็เดินมาในลักษณะที่ว่า เดินไปแล้วก็กระพือปีกไปนะครับก็เดินเข้ามาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของนกหรือว่าประเภทเดียวกับเหมือนกับนกนะครับอันนี้ก็เป็นพวกยินอีกประเภทหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันนะครับท่านอบูบักรอัลกุรชีนะครับได้กล่าวไว้ว่ามีการพูดถึงเรื่องยินเหมือนกันในสมัยของตาบีอีนะฮะพี่น้องเรามาฟังดูนะครับในส่วนของตรงนี้รายงานโดยท่านวะห์นะครับอิบนุมุนับบิฮ ท่านวะห์อิบนุมุนับบิฮ์เนี่ยนะครับก็เป็นอุลามะเคยเป็นอุลามะของ ยิวเยเมนนะฮะคือทางเยเมนเนี่ยก็จะมียิวอยู่เยอะเหมือนกันระดับนักบวช ขั้นสูงที่มีความรู้ในเรื่องของคัมภีร์มากๆเนี่ยนะฮะก็จะมีวะห์อิบนุมุนับบิฮ์นะครับแล้วก็จะมีกะอัลอะฮบารอีกคนหนึ่งนะฮะสองท่านนี้จะถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของคัมภีร์ เป็นเป็นชาวอาห์ลุลกิตาบที่รู้เรื่องคัมภีร์โบราณเนี่ยดีมากเลยนะครับในคัมภีร์เตารอห์ในคัมภีร์อินญีลต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาเข้ารับอิสลามนะฮะโดยโดยตรงเนี้ยนะฮะท่านก็รายงานหลายๆเรื่องนะครับในเรื่องที่บางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องดูนะฮะต้องพิจารณาเหมือนกันบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ที่ปรากฏในคัมภีร์ก่อนๆนะฮะหรือว่าเป็นเรื่องที่อิสราเอลียะที่เล่ากันมาบรรดายิวเล่ากันมาหรือว่าคริสเตียนเล่ากันมาก็มีนะฮะที่ว่าท่านวะฮ์อิบนุมุนับบิฮ์นะครับแล้วก็ท่านกะอัลอะฮบารนะครับก็สองท่านเนี่ยก็จะมีเรื่องทั้งเรื่องของ พ้นญาณวิสัยก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ต้องมาพิจารณาอีกทีนึงว่าท่านได้ยินมาจากซอฮาบะห์หรือเปล่าถ้าหากว่าการรายงานของท่านเนี่ยนะครับมีสายรายงานถึงซอฮาบะห์อันนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นเรื่องพ้นญาณวิสัยนี่ก็คือแน่นอนฮะต้องเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ซอฮาบะห์เนี่ยได้ยินมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแน่นอนฮะเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะซอฮาบะห์จะคิดขึ้นมาเองจะแต่งขึ้นมาเองนี่มันมุสตะฮีลนะครับเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ท่านกะนะครับได้พูดไว้หรือว่าท่านวะฮับนั้นอิบนุมุนับบิฮ์ได้พูดไว้นะนะทั้งหมดเนี่ยจะถือว่าเป็นในส่วนที่ว่าถ้าพูดเฉยๆไม่ได้มีสายรายงานถึงซอฮาบะห์เนี่ยก็ถือว่าอันนี้อาจจะเป็นอิสราเอลียะห์เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเป็นเรื่องเล่า หรือว่าเป็นเรื่องที่ตรงกับอัลกุรอานและก็หะดีษนะครับแต่ถ้ามีสายรายงานถึงซอฮาบะห์เนี่ยนะฮะถือว่า ได้ยินมาจากซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ต้องได้ยินมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหะดีษตรงนั้นก็จะถือว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ท่านว่านะครับได้เล่าให้ฟังว่านะครับ ท่านนะฮะได้เจอกับท่านฮัสซันอันบัสรีอยู่เป็นประจำนะครับท่านฮัสซันอันบัสรีเนี่ยถือว่าเป็นตาบีอีนะฮะระดับสูงเป็นหัวหน้าระดับหัวหน้าเลยนะท่านฮัสซันบัสรีนะพี่น้องจำตาบีอีบางท่านไว้ก็ดีนะครับชื่อบางท่านก็อินชาอัลลอฮ์ครับในเรื่องเล่าสีขาวของเราเนี่ยนะฮะคงจะมาเล่าให้พี่น้องฟังบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตาบีบ้างบางท่านที่ว่าสำคัญสำคัญนะครับเพราะว่า เราเคยเล่าให้พี่น้องฟังใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของซอฮาบะห์นะครับหลายๆท่านนะฮะก็ยังมีหลายท่านพี่น้องบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอยากจะฟังซอฮาบะห์บ้างเนี่ยนะครับมีไหมก็เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับในเรื่องของซอฮาบะห์เรามาพูดเรื่องยินเรื่องชัยฏอนก่อนสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราก็จะมีแทรกเรื่องของซอฮาบะห์บ้างเป็นเป็นครั้งเป็นคราวนะครับก็อันนี้ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในโอกาสต่อไปคราวนี้ท่านฮัสซันอัลบัสรีนะฮะท่านวะฮับนะครับเป็นตาบีนะท่านก็บอกว่าฉันน่ะได้ไปเจอท่านฮัสซันอัลบัสรีอยู่เป็นประจำเลยนะครับในทุกๆปี นะครับฟีมัสยิดอัลคีฟ ที่มัสยิดเคฟเนี่ยนะครับก็ไปเจออยู่เป็นประจำเลยนะและท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านก็จะมีเสื่อจะมีที่นั่งเฉพาะสำหรับพวกท่านนะฮะเวลาพูดคุยกันระหว่างตาบีอีแน่นอนฮะระหว่างตาบีอีเวลาพูดคุยกันนะครับก็จะพูดแต่ในเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของศาสนานะครับเรื่องที่มีความสำคัญอาจจะมีเรื่องทั่วๆไปแน่นอนฮะปกติมนุษย์เราก็ต้องพูดในเรื่องทั่วๆไปนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะไม่ได้ขอบเขตหรือว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระไปเลยอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับท่านก็เล่าให้ฟังว่านะฮะท่านได้พูดได้คุยนะครับแล้วก็ในคืนคืนหนึ่งระหว่างที่ท่านกำลังพูดคุยกันนะครับ ก็อิดอักบะลาตออิรละฮูฮะฟีฟฮัตตาวะกะอิลาจานิบวะฮับนะครับ ก็มีนกนะครับบินมาหา ท่านวะฮับเนี่ยนะฮะมาหาท่านวะฮับมาหาในขณะที่ว่าท่านกำลังนั่งพูดคุยอยู่ในช่วงที่ว่าสนทนาอยู่กับท่านอัลฮัสซันอัลบัศรีเนี่ยนะฮะพอเป็นอย่างนั้นปั๊บนะท่านก็เห็นนกนกบินมาพอเห็นนกบินมาเกาะปุ๊บเนี่ยนะครับฟะซัลละมะ นกนั้นมาถึงนะฮะมาสลาม ให้กับท่านวะฮับนะครับมาสลามให้กับท่านวะฮับพอสลามปุ๊บนะครับท่านวะฮับก็บอกว่าวะอะลัยกุมุสสลามนะครับแล้วก็วะอะลิมาอันนะฮูมินันจินนี่ท่านก็รู้เลยว่าในยินแน่นอนฮะคือนกอยู่บินมาแล้วมาสลามเนี่ยมันมันไม่ใช่นะฮะมันไม่มีเพราะฉะนั้นท่านนกมาแล้วบินมาแล้วให้สลามเนี่ยแสดงว่าเป็นยินมุสลิมอย่างแน่นอนเลยนะครับพอเป็นอย่างนั้นอ่ะท่านก็บอกว่าฉันก็รู้เลยว่าเนี่ยเป็นยินอย่างแน่นอนฟะกอลาวะฮับนะครับท่านวะฮับก็บอกว่าไม่ได้รจุล ใครเอ่ยนะใครมาเนี่ยนะมาสลามฉันมาพูดกับฉันเนี่ยนะครับคนนี้บอกว่ารจุลมินันจินนี่ มินมุสลิมีฮิมนะครับบอกว่าฉันเนี่ยก็เป็นยิน แล้วก็จากบรรดามุสลิมที่เป็นยินนะครับแสดงว่าในสมัยนั้นนะยินก็เป็นมุสลิมเยอะแล้วเนี่ยนะครับก็มีส่วนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นยินนะครับเป็นส่วนหนึ่งจากยินของบรรดามุสลิมทั้งหลายเนี่ยนะครับพอบอกแบบนั้นปุ๊บเนี่ยท่านวะฮับก็บอกว่าฟามาฮาจะตุก แล้วก็มีธุระอะไรหรือนะครับมีเรื่องจำเป็นอะไรหรือนะครับก็ถามไปแต่ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยก็คงจะ สลามเนี่ยอาจจะไม่ตอบแล้วนะฮะเห็นนกบินมาแล้วสลามก็คงจะตัวใครตัวใครแล้วนะวิ่งกันไปคนละที่คนละทางกันไปนะครับอาจจะไปหาใครมาช่วยจัดการให้นะครับแต่อันนี้เนื่องจากว่าซอฮาบะห์เขาหรือว่าตาบีเขามีความรู้นะครับคนมีความรู้เขาก็จะไม่กลัวเรื่องของยินเรื่องของชัยฏอนนะครับพอเจอแบบนั้นปั๊บก็เลยถามเลยว่าอ่ะแล้ว มีฮาจตุกะมีอะไรล่ะท่านมีเรื่องอะไรหรือเปล่าที่จะมาพูดจะมาคุยนะครับ ยินอันนี้นะครับก็บอกว่าท่านยุอาวยุงกิรอะลัยนาอันอัจริสอันนุจาลิสกุมวะนะฮมินอันกุมัลอิลมนะครับท่านยินยินตัวนี้ก็บอกว่า ท่านรังเกียจเหรอที่ว่าเราเนี่ยจะมานั่งอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้มาฟังความรู้จะได้รับความรู้จากพวกท่านด้วยในหลายๆเรื่องนะครับก็ถามท่านวะฮับไปนะครับท่านวะฮับก็บอกว่าแล้วก็ยินนะฮะก็ได้บอกว่าสำหรับพวกเรานะมีสายรายงานจากพวกท่านนะเยอะไปหมดเลยนะครับสายรายงานเกี่ยวกับเรื่องหะดีษเพราะนั้นถ้าจากสายรายงานเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เป็นการบอกได้ว่าบรรดายินเองเนี่ยนะครับเรื่องของหะดีษเนี่ยก็มีสายรายงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าสายรายงานของยินที่ใช้เนี่ยยินจะไม่ได้ใช้สายรายงานของตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าตามทำตามจากที่ดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับ ยินเขาบอกว่าเราเนี่ยก็ได้รับสายรายงานหะดีษจากพวกท่านนั่นแหละ ก็คือฟังหะดีษจากพวกท่านเวลาเราไปนั่งฟังในฮะละกอฮ์เนี่ยนะครับยินที่ไปนั่งฟังกันนะฮะในฮะละกอฮ์หรือว่าในการ ใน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 ที่มีการเรียนการสอนกันเนี่ยนะครับเราเรียกว่าฮาลากอเนี่ยนะฮะในฮาลากอเนี่ยยินก็จะมานั่งแล้วก็จะมาฟังก็จะมีการไล่สายรายงานคือในสมัยก่อนเนี่ยนะครับพี่น้องครับในสมัยตาบีอีนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะการที่ใครจะพูดหะดีษบทหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องไล่สายรายงานหมดเลยนะครับบอกว่าฉันน่ะได้ยินมาจากอาจารย์ของฉันชื่อว่าเนี่ยแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็อาจารย์ฉันได้ยินมาจากอาจารย์ของเขาชื่อว่าแบบนี้แบบนี้แล้วก็เขาคนนั้นก็ได้ยินมาจากคนนี้ไล่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับจนถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการอะไรครับพี่น้องครับนั่นคือการรายงานหะดีษในสมัยก่อนเพื่อเป็นการปกป้องหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเวลาเขาฟังหะดีษเนี่ยนะครับพี่น้องครับฟังสายรายงานหะดีษเนี่ยเขาก็จะมองแล้วครับว่าคนพูดเนี่ยเป็นคนที่มีอีหม่านมีความรู้เป็นที่ยอมรับว่าเป็นคนดีจริงๆหรือเปล่าจะมีการตรวจสอบกันเสร็จแล้วพอฟังอ่ะคนนี้น่าเชื่อถือนะครับหมายความว่าต้องมีความรู้ต้องมีอีหม่านต้องมี มารยาทงดงามทั้งหมดคือครบหมดเลยในสมัยก่อนการกรองเนี่ยนะครับกรองกรองมากเลยนะครับความจำก็ต้องดีด้วยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย คนคนนี้บอกว่าฉันได้ยินจากอาจารย์อาจารย์คนไหนล่ะนะครับก็ต้องดูว่าอาจารย์จริงหรือเปล่าหรือว่ามั่วนะครับเป็นอาจารย์จริงๆไหมแล้วอาจารย์คนนั้นดีจริงไหมนะครับอาจารย์คนนั้นความจำเป็นอย่างไรเรื่องศาสนาเป็นอย่างไรเรื่องความรู้เป็นอย่างไรก็จะตรวจหมดเลยนะครับก็จะมีการตรวจทุกขั้นทุกขั้นเพราะฉะนั้นหะดีษ นะครับพี่น้องมาถึงเราได้เนี่ยทุกขั้นจะมีการกรองอย่างละเอียดแล้วนะครับ ในขั้นตาบีเนี่ยก็กรองกันอย่างละเอียดแล้วนะครับใครดีใครไม่ดีในรุ่นตาบีก็บอกกันไว้หมดแล้วนะครับว่าคนนี้เชื่อถือไม่ได้คนนี้เชื่อถือได้คนนี้เชื่อถือไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับจากตาบีก็มาตาบีตาบีอินนะฮะก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับก็ไล่กันไปเรื่อยๆนะฮะตรวจสอบกันอย่างละเอียดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไล่ลงมานะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยก็มีสายรายงานเหมือนกันที่ว่าท่านที่ที่ที่ท่านวะฮับนะครับได้เล่าให้ฟังว่ายินก็บอกว่าเราเนี่ยได้ความรู้จากพวกท่านเยอะเลยแล้วเราก็มีสายรายงานหะดีษมากมายเลยนะครับจากพวกท่านเพราะนั้นจากตรงนี้เป็นการบอกได้ว่ายินนะฮะเรียนศาสนามาจากพวกเรา ยินเนี่ยนะฮะเรียนศาสนาในเรื่องของฮุกกลมในเรื่องของอะห์กามนะครับในเรื่องของชะรีอะห์ในเรื่องบทบัญญัติฮาลาลฮารอมต่างๆเนี่ยนะครับเรียนมาจากมุสลิมที่เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีถ้าพี่น้องไป ร่วมรับฟังบรรยายที่ไหนก็ตามมีอาจารย์มาบรรยายเนี่ยแน่นอนครับจะต้องมียินดีๆยินมุสลิมเนี่ยนั่งฟังอยู่อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเขาก็มาเรียนมารู้จากมนุษย์เรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยบรรดาอุลามะนะครับจึงได้พูดถ้าพูดถึงเรื่องยินกับมนุษย์เนี่ยมนุษย์จะฉลาดกว่ายินอย่างแน่นอนนะครับมนุษย์จะฉลาดกว่าจะมีความคิดมากกว่ายินนะครับรู้ในการวิเคราะห์วิจัยมากกว่ายินอย่างมากอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ยินมีการเรียนมีการรู้นะครับแต่ว่าความฉลาดของยินความจำของยินเนี่ยจะเทียบมนุษย์ไม่ได้นะครับถ้ายินฉลาดเหมือนมนุษย์นะครับพี่น้องครับ เข้ารับอิสลามกันหมดแล้วล่ะฮะเพราะว่าเขาเห็นยิ่งกว่าที่พวกเราเห็นเห็นการประทานวะฮีลงมานะครับเสียงวะฮีมีเรื่องของวะฮีเขารู้นะครับแล้วก็รู้ว่าเวลาขึ้นไปยังชั้นฟ้าจะถูกขว้างด้วยก้อนหินเขารู้หมด หมายความว่าเขารู้ว่ามีพระเจ้ารู้ว่ามีมาลาอิกะห์รู้ว่ามีทุกอย่างแต่ก็ยังปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นความโง่เป็นความเขลาของยินจำนวนไม่น้อยนะครับแต่ก็จะมียินและก็จำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่ว่ามีสติปัญญาแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยครับอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยยินเนี่ยนะครับสติปัญญาของยินความเข้าใจของยินการวิเคราะห์ของยินเนี่ยนะจะมีน้อยกว่ามนุษย์เราพอสมควรนะครับด้วยเหตุนี้การเรียนการสอนเนี่ยยินก็จะมานั่งฟัง มานั่งเรียนมารับความรู้จากมนุษย์เราเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์หลายคนก็อาจจะมียินที่ชอบเหมือนกันนะครับ popular นะฮะอย่างบางทีก็อาจจะเป็นอาจารย์มุริดเนี่ยนะฮะบรรยายไปนะครับยิ้มไปบรรยายไปมีลูกเล่นมีอะไรของท่านเนี่ยนะฮะก็อาจจะมียินนั่งฟังอยู่นะครับนั่งฟังแล้วก็อ่าเนี่ยอาจารย์คนนี้บรรยายที่ไหนก็ตามไปฟังนะครับหรือว่าตามฟังเช็คนะครับบรรยายที่ไหนก็จะตามไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของยินเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บนะท่านก็เลยถามนะฮะท่านวะฮับก็เลยถามไปบอกว่า ยินนะฮะยินยังพูดต่อนะครับแล้วเราเนี่ยเวนาละนะฮดุรกุมฟีอัชยานกะซีรอเราก็มาร่วมพวกคุณในหลายๆเรื่องนะแต่พวกคุณไม่เห็นกันเองมีอะไรบ้างมินซอลาตวะญิฮาดนะครับวะอียาดะอัลมะรีดหรือว่าอียาดะอัลมะรีดเรามาร่วมท่านในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการญิฮาดการละหมาดการละหมาดยินก็มาด้วยนะฮะพวกท่านละหมาดเนี่ยพวกเราก็มาละหมาดกับพวกท่านด้วย อิหม่ามในการนำละหมาดนะครับจากตรงนี้ทำให้รู้เลยว่าอิหม่ามที่นำละหมาดเนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยจะนำละหมาดยิน เวลาละหมาดที่มัสยิดเนี่ยยินมาละหมาดที่มัสยิดแล้วก็เป็นมะมูมมนุษย์ครับ ตรงนี้ก็เป็นแสดงถึงความประเสริฐของมนุษย์เราเนี่ยนะฮะที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเรามากแม้ว่าเราจะไม่เห็นยินเนี่ยนะฮะแต่ว่าเวลาละหมาดพบยินก็มาละหมาดกับพวกเราอิหม่ามก็คืออิหม่ามของเรานั่นแหละที่เป็นมนุษย์นั่นแหละนะครับนายดาวุดนายมุฮัมมัดนายอายุบนั่นแหละนะฮะที่นำละหมาดเนี่ยนะฮะพอนำละหมาดที่มัสยิดปั๊บเนี่ยก็จะมีคนเต็มใช่ไหมฮะมีคนเสร็จแล้วก็จะมี ยินนะฮะมาละหมาดต่อซับต่อแถวกันด้วยเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของยินเช่นเดียวกันนะครับยิน ตนนี้นะฮะหรือว่ายินคนนี้หรือว่ายินท่านนี้นะครับก็บอกว่าเรามาร่วมละหมาดกับพวกท่านเรามาร่วมญิฮาดกับพวกท่านเรามาร่วมในการที่อิยาดะตุมารีดนะครับมาเยี่ยมคนป่วยก็เหมือนกันก็มาเยี่ยมเหมือนพวกท่านวะชะฮาดะตุญะนาซะห์แล้วก็เราก็มาร่วมในการฝังมัยยิตพวกท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยินเนี่ยมาร่วมในเรื่องของญะนาซะห์ด้วย การฝังมัสยิดด้วยมาร่วมเสร็จแล้วเป็นไงต่อครับวัลฮัจญ์วะอุมเราะห์แล้วก็ในการทำฮัจญ์เราก็มาร่วมทำฮัจญ์กับพวกท่านในการทำอุมเราะห์เราก็มาร่วมอุมเราะห์กับพวกท่านนะครับเพราะฉะนั้นในที่กาบะห์นะพี่น้องครับไม่ใช่เฉพาะมนุษย์เท่านั้นที่ตะวาฟนะครับพี่น้องฮะ มาลาอิกะห์ก็ตะวาฟยินก็ตะวาฟครับเพราะว่าแต่ละชั้นฟ้าเนี่ยนะฮะมาลาอิกะห์ก็จะมีสถานที่ในการที่จะเข้าไปนะครับทำอามัลอิบาดะห์หมดนะครับชั้นฟ้าชั้นล่างสุดที่กาบะห์เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งคนมีทั้งยินมีทั้งมาลาอิกะห์เข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราตะวาฟเนี่ยยินก็จะตะวาฟด้วย ยินก็เหมือนเราครับฮุกกลมต่างๆในเรื่องศาสนาก็เหมือนกันนะครับก็มาตะวาฟ ตะวาฟเหมือนกันพี่น้องคงจะเคยดูนะฮะใน YouTube เนี่ยนะมักจะมีเรื่องแปลกๆบ่อยนะครับบอกว่าเจอยินเจอยินเจอยินนะครับ มีอะไรแปลกหน่อยก็บอกว่ายิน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 ไว้ก่อนนะฮะก็ผมก็เคยดูเหมือนกันนะฮะบางทีก็บอกว่าคน ใครก็ไม่รู้นะฮะเดินตะวาฟอยู่ มีคนอยู่เต็มเลยนะฮะอันนั้นผมก็เห็นรูปเหมือนกันนะครับมีคนอยู่เต็มเลยนะฮะกำลังตะวาฟอยู่อยู่ก็มีคนคนนึงเดินมานะฮะเดินมาแล้วก็เดินทะลุมาเลยนะครับทะลุคนทะลุของนะครับเดินตะวาฟไปรอบๆเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมากันรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะมาสองคนเนี่ยนะฮะก็ถือของถืออะไรตะวาฟกันไปด้วยนะครับตรงนี้ก็ทำให้คนก็เอารูปมาให้ดูแล้วก็บอกเนี่ยยิน ยินมาตะวาฟกันเห็นเห็นกันเลยนะครับแต่ว่าเรื่องพวกนี้ว่าเราว่าลังครับอาจอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับเพราะว่าพอมีเหตุการณ์ประหลาดนะครับเหตุการณ์แปลกๆแบบเนี้ยนะครับก็จะมีข่าวประจำแหละนะครับก็จะมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็บอกว่านี่ไงยินเห็นแล้วยินและชัยฏอนมายินนะฮะชัยฏอนไม่มาตะวาฟหรอกนะฮะยินเนี่ยแหละมาตะวาฟเห็นไหมแล้วก็บางรูปก็จะเป็นรูปบินขึ้นไปบนท้องฟ้านะเป็นแสงพุ่งขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะฮะอันนี้ก็มีมีมีใน YouTube พี่น้องอาจจะลองลองหาดูก็มีนะครับกลุ่มนึงก็บอกเนี่ยแหละยิน ยินมุสลิมมานะครับอีกกลุ่มนึงก็จะบอกไม่ใช่ นั่นแหละมันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค กล้องกล้องมีปัญหานะครับกล้องเวลาถ่ายไปปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะเป็นภาพซ้อนจะเป็นอะไรบางทีโดนแสงเข้ามาแสงเข้ามานะครับก็จะสะท้อนไปอะไรหลายๆอย่างนะครับเหมือนที่เกิดขึ้นที่เมืองมะดีนะห์ไม่นานมานี้เองนะฮะกล้องกล้องเข้าไปจับ คนที่ฟังคุตบะห์นะฮะ ก็ไปเจอคนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะใส่ชุดขาวแล้วก็หน้านี่ขาวหมดเลยเป็นรัศมีเป็นนูดคือเป็นนูดหมดเลยนะทั้งตัวเฉพาะเฉพาะส่วนตัวเขานะฮะคนข้างๆนี่ก็ปกตินะ ก็มีเฮฮากันอีกแล้วนะครับหรือว่ามีการพูดกันอีกแล้วในเว็บเนี่ยเลยก็พูดว่าเนี่ยเป็นยินนะครับเนี่ยบอกไม่ใช่เนี่ยเป็นมาลาอิกะห์เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ใช่เนี่ยอิหม่ามมะฮดีอิหม่ามมะฮดีที่เรากำลังรอคอยกันอยู่เนี่ยอิหม่ามมะฮดีมาแล้วนะครับมานั่งฟังคุตบะห์อยู่ที่เมืองมะดีนะห์นะครับอันนี้ก็อีกฝ่ายนึงก็จะออกมาอีกแล้วบอกไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเป็นความผิดพลาดของกล้องนะฮะกล้องบางทีถ่ายไปแล้วมันโดนแสงพอแสงเข้ามาแล้วมันก็กลืนทำให้ การแสดงภาพการแสดงสีการแสดงแสงมันเพี้ยนไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องว่าเจอแล้วก็คือไม่มีใครสามารถที่จะตัดสินได้ครับพี่น้องว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นกล้องจะเป็นยินจะเป็นอะไรก็ว่ารออาลัมแต่แน่นอนครับพี่น้องครับยินมาร่วมในทุกๆสถานการณ์ มาร่วมในการฟังบรรยายมาร่วมในการทำญิฮาดมาร่วมในการทำฮัจญ์มาร่วมในการทำอุมเราะห์มาร่วมในการละหมาดครับพี่น้องครับแต่ยินที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่รบกวนพวกเรา เขาจะละหมาดของเขาตามเสร็จแล้วเขาก็จะกลับไปนะครับก็จะจากไปเพราะฉะนั้นในส่วนนี้พี่น้องอาจจะเคยได้ยินนะฮะเรื่องเล่าเรื่องของการละหมาดเนี่ยนะก็มีเหมือนกันที่ว่าละหมาด ตะฮัจญุดตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะละหมาดตอนกลางคืนอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับพอละหมาดละหมาดปุ๊บเอ๊ะมันมีเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับพอละหมาดแล้วก็พอสลามไปหน่อยนะฮะนี่ก็เรื่องเล่ากันเยอะเหลือเกินสลามก็เห็นอยู่ข้างหลังเป็นแถวเลยนะฮะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อ้าวทั้งแถวแล้วครับคราวนี้เริ่มไม่ไม่กล้าสลามให้จบเอาไงดีนะครับมาทั้งแถบเลยมากันจัดงานกันเลยหรือไงเนี่ยมากันทั้งหมู่บ้านเลยหรือยังไงนะครับอันนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่น้องถ้าไปเจอยินแบบนี้พี่น้องไม่ต้องกลัวเลยครับ เกิดเราไปละหมาดตะฮัจญุดตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็อยู่ๆเหมือนกับว่ามีคนมาละหมาดกับเราข้างหลังเนี่ยนะฮะพี่น้องไม่ต้องกลัวครับ ให้รู้ไว้เลยว่ายินดีทั้งนั้นแหละครับยินไม่ดีเนี่ยจะไม่ไม่ไม่มาใกล้การละหมาดของเราจะไม่มายุ่งเลยนะครับจะไปที่อื่นจะกลัวแต่ถ้ายินมาละหมาดกับเรานี่คือปกติของยินเลยครับยินเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะมาละหมาด กับมนุษย์เราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในตอนตะฮัจญุดตอนละหมาดตอนกลางคืนเนี่ยยินเขาก็มาละหมาดกับเราก็เป็นเรื่องที่ปกติไม่ได้มีแปลกอะไรนะครับพี่น้องละหมาดแล้วก็เกิดไปเจอนะครับสลามไปแล้วเห็นโอ้โหมาทั้งยกมาทั้งหมู่บ้านเลยหรือไงเนี่ยนะครับมาละหมาดตามฉันเนี่ยนะไม่ต้องตกใจไม่มีปัญหาอะไรเลยครับพี่น้องเขาก็อยากทำอามัลอิบาดะห์อยากจะได้บุญนะครับเขาก็มาละหมาดกับเราตรงนี้ก็ดีฮะพี่น้องครับก็ถือว่าได้เป็นอามัลอิบาดะห์เราได้นำละหมาดยินด้วยนะพี่น้องไม่ธรรมดาเลยนะครับก็อย่าไปตกใจนะฮะ หลายคนก็อาจจะบอกว่าไม่เอาดีกว่าอาจารย์ให้มานำละหมาดยินนะฉันไม่เอานะฉันขออยู่ของฉันเงียบๆเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็ ยินดีนะครับเข้ามาละหมาดก็เหมือนกับเราแล้วฮะบางทีเราเห็นใครละหมาดอยู่บางทีเราเอออยากไปละหมาดตามเขาเนี่ยนะครับอันนี้โดยปกติแต่มนุษย์เราอาจจะไม่เยอะเหมือนกับยินนะฮะยินเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับในเรื่องของการละหมาดแล้วก็ในเรื่องของการมาเป็นมะมุมเนี่ยนะครับก็จะเยอะเหมือนกันในหะดีษตรงนี้นะครับต่อไปจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับในหะดีษของท่านวะอิบนุมุนับบิฮ์เนี่ยนะครับอินชาอัลลอฮ์ใน ครั้งต่อๆไปนะเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องต่อโดยรายละเอียดโดยละเอียดตรงนี้นะครับส่วนวันนี้นะฮะเรื่องเล่าสีขาวนะครับกับผมคอลิดวารีจะต้องฝากพี่น้องไว้ก่อนนะครับครั้งหน้าเรามาสรุปกันอีกทีในยินประเภทที่ว่ามีปีกทั้งหลายนะครับว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไรแล้วก็อาจจะมาพูดถึงประเภทของยินนะฮะยินที่มีชื่อต่างๆที่กล่าวไว้ในหะดีษแล้วก็ในความเชื่อของบรรดาคนอาหรับเนี่ยนะครับก็จะมีเยอะที่ผมคุยกับพี่น้องไว้พี่น้องคงจะจำได้นะครับที่ว่ามียินนะครับมีอิฟริตมี อะไรอย่างอื่นอีกหลายๆประเภทนะครับซึ่งอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องในรายละเอียดโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในวันนี้ก็คงจะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับวันนี้เรื่องเล่าสีขาวครับผมคอลิดวารีนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์